ชื่อวันฟันค่ะ 47 ปี มีรูขุมขนกว้างไง ถ้าเราดึงเราอาจจะว่าหน้ามันตึงขึ้นอย่างนี้ใช่ไหม ไม่ต้องไปพึ่งโบ ไม่ต้องไปเติมฟิลเลอร์ไง ก็ดีกันหน้าเหี่ยวๆเนาะ
อยู่กันได้เดียว
มันก็เราดูรีวิวหลายๆตัว หลายๆเคส ก็ส่วนใหญ่ก็ไม่มีปัญหาอะไร ก็โอหมดเลย ถ้าไม่มั่นใจก็คงไม่มาไง เออ มั่นใจแล้วแหละ มั่นใจถึงได้มา
อ่ะไหนบอกดรสิความแก่ของตัวเองมีอะไรบ้างนอกจากริ้วรอยหลุมขนกว้าง
ก็มีใต้ตาไหม
มีค่ะเยอะเลยนี่คือถุงไขมันใต้ตาล่างนะคะแล้วก็ตอนนี้เป็นคนที่หัวคิ้วคว่ำ ตกจิกลงมาเลยดูเป็นคนเครียด ดูเป็นคนไม่สดใส แล้วก็ตาก็จะแคบ อันนี้คือ advance ขึ้นไปอีกก็ต้องมีการดึงคิ้ว นี่ ดึงคิ้วขึ้นคิ้วสูงขึ้นเราจะมีพื้นที่ทาอายแชโดว์เยอะขึ้นแล้วก็หนังตาที่เหี่ยวๆตรงเนี้ยดูให้ดีนะคะ
ค่ะ ค่ะ
มองระดับสายตาเลย มันจะตึงขึ้น เห็นไหมคะ
ค่ะ
แล้วส่วนต่อไปก็คือส่วนนี้เห็นหรือยังผิวเรียบขึ้นดึงให้ร่องแก้มเราขึ้น ผิวของเราที่เป็นกระเป็นฝ้าจางขึ้นด้วยแล้วรูขุมขนเนี่ยที่แต่งหน้าแล้วไม่สวยเนี่ย เนียนขึ้นไหม ชอบไหม
ค่ะ
เนาะ Thermage ไฮฟูก็ทำอย่างนี้ไม่ได้ แล้วก็ร่องน้ำหมากมาแล้วค่ะคุณพี่ค่ะ47เองนะคะก็จะดึงมุมปากกับร่องน้ำหมากขึ้น แล้วก็นี่คือความหย่อนคล้อยของแก้ม อะไรคะ
<laughs>
ตอนเป็นเด็กก็น่ารักนะมีแก้มดุยกันอะ
ใช่เขาจะได้จับตรงนี้
แต่พอเริ่มแก่แล้วเนี่ยมันไม่ใช่แล้วนะ ดึงยกกระชับขึ้นไปมีไขมันสะสมก็สามารถดูดออกได้ ขอต้องดูคอเลยเนาะตัวเล็กนิดเดียวแต่เหนียงเยอะมากเลยเนาะเห็นไหมคะพอไปทำกันดึงเฉพาะส่วนถูกหลอกทั้งนั้นมันจะขึ้นได้ยังไง
มีเหนียงได้
ไม่ได้ดมยาสลบไม่ได้เปิดชั้นสแมสไม่มีทางจัดการได้นะคะ
อืม
ดูดไขมันตรงนี้ออกเนาะ
ค่ะ
ดึงหนังที่เหี่ยวย่นเนี่ย แล้วถ้าอยากได้คอตึงก็สามารถทำพร้อมกับการดึงหน้าได้เลย เห็นไหมคะ จำตัวเองได้หรือเปล่าเมื่อ2 เดือนที่แล้ว
<laughs>
รูปมาค่ะ หน้าไม่เท่ากันอย่างรุนแรง
หน้าไม่เท่ากันอย่างรุนแรงอ่าใช่
ทรงหน้าเชฟหน้าไม่สวยเลยจริงไหม
เวลายิ้มหน้าจะเบี้ยวไปหน่อย
จัวต้มดูเอาน่ารักมาก
ใช่ แต่เวลายิ้มจะออกไปทางนู้นเยอะเกิน
ใช่ใช่ใช่อันนี้ไม่โอเคเลย
อ๋อ ค่ะ
ได้แล้วดูริ้วรอยที่คอภาพนี้เห็นไม่เต็มนะ
อือหือ
ใช่เดี๋ยวรอดูตัวเองเดี๋ยวส่งไปให้ก็ได้
ค่ะ
คอโอเคมากดีขึ้นเยอะเลย ร่องแก้มที่ลึกๆตื้นขึ้นนะคะถ้าเราเป็นคนผิวบางตื้นกว่านี้อีกนี่ขนาดเราเป็นคนผิวหนาแล้วก็ถุงตาล่างขนาดไม่ได้เก็บถุงตาล่างแต่เรียบขึ้นเยอะเลย
อืม
จำนนด้วยหลักฐานเห็นไหมตัวเอง
ค่ะ
ชื่นใจไหมที่ตัดสินใจถูก
ค่ะ
อ่ะด็อกเตอร์อยากจะรู้ประเด็นสำคัญว่า ครอบครัวพอรู้แล้วเขา ยังไงกับเราบ้าง
เขาก็ เขาบอกว่าสวยแล้วครั้งที่สองไม่ต้องทำแล้วนะ
อ่า ฮะถ้าใครอยากจะสวยอยากให้เขาประสบความสำเร็จแบบคุณพี่เหมือนฝัน อยากจะเตือนสติเขาอย่างไรดีและต้องการจะสื่ออะไรถึงหมอที่ทำร้ายประชาชนอยู่ค่ะสองคำถาม
อืม ค่ะก็ สำหรับคนที่ทำศัลยกรรมหรือว่า เสริมให้ตัวเองดูดีขึ้น
ค่ะ
ก็ มีท่านดรเซปิงเนี่ยค่ะ
อย่างน้อยก็มาถามกันสักนิดนึงว่าที่ไหนเป็นอย่างไรน่ากลัวยังไงบ้าง
ช่วย อ่าว่าที่ไหน กรองให้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่ได้สวย
และอยากจะฝากอะไรถึงคุณหมอที่หลอกลวงประชาชนคะ
แถมมันต้องเพิ่ม น่าจะหยุดนะคะ น่าจะหยุดหรือไม่ก็ไปเพิ่มทักษะให้กับตัวเองก็ถ้าเกิดว่าถ้าไม่มีอะไรตรงนี้เลยไม่มีทักษะไม่มี experience ตรงนี้เลยก็คือหยุดเลยดีกว่าสงสารสงสารที่เขาจะต้องมาเสียทั้งเงิน เสียทั้งเวลาเสียใช่ไหมคะเสียโฉมอีก
เสียทั้งใจทั้งเวลาเสียโฉมนั่นคือน่ากลัวที่สุด โอเคก็ฝากกันไปก็เป็นความคิดฉลาดสวยนะคะ
อื ม
และเป็นยังไงบ้างการต่อยอดอาชีพการงานของเราตอนนี้เป็นทั้งพิธีกรวิทยากรโอ้เธอทำเยอะเหลือเกินค่ะธุรกิจส่วนตัวขายของ
ค่ะ อ่า นั่นสิเวลาเราสอนหนังสือเนี่ยนักศึกษาจะมองหน้าใช่ไหมคะปกติมันก็เป็นโฟกัสของนักศึกษาอยู่แล้วมันต้องมามองหน้าคุณครูอยู่ข้างหน้า
อ่าฮะ ใช่ค่ะ ไม่งั้นจะมองกระดานเหรอคะ
<laughs>
ถ้าคุณครูไม่สวยก็ต้องมองกระดานแหละ
คุณ คุณครูไม่สวยหน้าเหี่ยวเหี่ยวอะไรอย่างเงี้ยหน้ายานยาน
แล้วตอนนี้สอนด้วยความมั่นใจ
มันความมั่นใจ
ขายของด้วยความมั่นใจ
ถูกต้องค่ะ
ขายดีขึ้น
แค่ดีขึ้น
ในครั้งนี้เนี่ยบุญกุศลยิ่งใหญ่มากนะคะพระเจ้าก็ได้ประทานพรมาแล้วว่าจะต้องเกิดมาเพื่อแบ่งปันสิ่งดีๆสิ่งที่ปลอดภัยให้กับชาวอิสลามทั่วโลกได้รู้ว่าศัลยกรรมแล้วต้องปลอดภัยเป็นแบบนี้ก็มีจริงๆ
อ่า ค่ะ ค่ะ
อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ
ไปก็สอบค่ะ น่ารักเนาะ
อนุโมทนาในกุศลจิตด้วยนะคะ
ค่ะสาธุ ฉลาดสวยต้องดรเซปิงค่ะ
ฉลาดสวยต้องด็อกเตอร์เซปิง